เริ่มจะทำลายพื้นที่ยืนอยู่หุยดูสิ <laughs> นี่มันชายผู้ทำลายพื้นโลกชาร์จพลังมืออย่าปง สุดยอดครับผมเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Break The Sun ชายผู้ทำลายดวงอาทิตย์ในตอนที่สองกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนะครับจากชายหนุ่มผอมแห้งแรงน้อยได้พัฒนาร่างกายมาจนเป็นชายที่บึกบึนขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้ทำลายนั้นจะมีความยิ่งใหญ่อลังการกันแค่ไหนก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำลายสิ่งของในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มามาวัดพลังกันเลยเถอะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็ขออัปเกรดถุงมือกันหน่อยปราบโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีการพันข้อมือที่แบบว่าใหญ่มากขึ้นเอาละตอนนี้นะครับผมเป็นการทำลายไข่มาขอเอาหัวเหล็กโขเข้าไปหน่อยอือครึ่งใบครับผมเฮ้ยชับนี่อีกทีเดียวรู้เรื่องแตกกระจุยกระจายเหมือนจะเป็นปูนซีเมนต์นะครับต่อไปก็ไข่สีชมพูนี่ทุบแตกครับผม <laughs> ค่อยๆทุบเอ้ยอ้าวมือเจ็บปะโถเอ้ยดีนะเนี่ยพันข้อมือเอาไว้มาอัปเกรดส่วนหัวกันดีกว่าปึ๊บนี่โอ้โหหมวกหนามแม่ถ้าแบบนี้นะครับเอาหัวโขกได้อย่างสบายอ้าวเอาใหม่เอาใหม่ฮือจับเออมาแล้วพลังที่โคตรแข็งแกร่งจ้านี่เป็นไงฮือจึ๊บเออฟาดอีกทีเดียวรู้เรื่องได้ เจ็ดพัน กว่าแล้วก็ตอนนี้โอ้โหไข่ยิ้มอืมจะทุบไปแตกเอาละเอาหัวโขกดีกว่าเพื่อนรุนแรงกว่าเยอะยังกับโฟมเลยนะต่อไปก็อัปเกรดถุงมือเพิ่มป๊าบนี่มีลายอะไรก็ไม่รู้โอ้โหคราวนี้เป็นหินที่ค่อนข้างจะหนาก้อนเดียวแบบนี้โป๊ะโอ้โหกระเด็นต่อไปก็ส่วนหัวมาข้ามีหมวก โขกสองทีรู้เรื่องต่อไปก็ขอทำการชาร์จพลังเอ้ยไม่ต้องชาร์จเตะรัวๆก็ได้แม่เสาหินขนาดใหญ่เลเวลสี่สิบสองมาเป็นด่านที่เราจะได้เก็บเงินก็ดีเหมือนกันเออจำเป็นต้องใช้ครับผมเป็นไงเล่า หมื่นห้าพัน ครับผมอัพอะไรไม่ได้เลยงั้นก็ไว้ก่อนโอ้โหเป็นไม้แบบว่าโคตรจะหนามากี่ชั้นก็ไม่รู้สูงเกือบเท่าเวทีกันแล้วเพื่อนเหลืออีกประมาณสามแผ่นเฮ้ยนี่ฟาดลงไปรู้เรื่องต่อไปก็อิฐโค้งๆมาเมื่อไหร่นะครับเราจะได้ทำลายแบบว่าดวงอาทิตย์เอ่ยเฮ้ยหัวโขกไปดีพลังของข้าต้องฝึกอีกเยอะหรือเปล่าเอ่ยอัพตรงหัวไปก่อนนี่โอ้โห หนามแหลมโคตรน่ากลัวอ่าต่อไปก็เป็นจานที่เซรามิกซ้อนกันกี่อันวะเนี่ยโป๊ะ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 กดทีเดียวแบบว่าทุบแบบรัวๆเฮ้ยหัวโขกดีกว่าทีเดียวแบบว่าแรงที่สุดเพื่อนกระจายระวังทิ่มเท้านะเพื่อนนะต่อไปก็อิฐที่มีรูกลมๆเอ้ยไม่รูกลวงๆฮูจ้า มาเลยเพื่อนหัวกระแทกบาบนี้แล้วก็โอ้โหท่อนไม้วางพื้นแบบนี้โป๊ะโป๊ะโป๊ะสามทีแล้วถ้าเป็นหัวล่ะอุ๊ยเป็นไม้เบสบอลมาถ้าแบบนี้ก็หัวโขกกระเด็นแน่นอนนี่โคตรจะแข็งโอ้โหเสาแบบว่าสองต้นมาคราวนี้ขอชาร์จกันหน่อยเพราะว่ามันหนาเหลือเกินเตะทีเดียวโอ้โห ต่อไปก็เก็บเงินเดี๋ยวเราจะต้องอัพถุงมือเพิ่มป๊าบเก็บทุกกล่องไม่มีพลาด สองหมื่นห้าพัน อัพถุงมือปรืบนี่ถุงมือแบบว่าของนักรบอะไรสักอย่างเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยอย่างกับปืนใหญ่หรือว่าม้วนคัมภีร์นี่ต้องเอาหัวโขกดูฮึบเสากระโดงเรือหรือเปล่า <laughs> โคตรแข็งโคตรจะหนาด้วยอืมแตกไปแล้วเริ่มจะมีสิ่งแปลกๆให้ทำลายนะครับผมต่อไปก็คือโอ้โหเสาที่เอามาวางแบบนี้มีขนาดที่หนากว่าปกติอ้าวเจ็บมือหมดปะโถเอ้ยอือจับเอาละหัวโขกไปเลยเพื่อนตูมโอ้ยหลุดไปครึ่งหนึ่งมาหัวโขกอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ที่สุดจ้า โอ้ยเป็นผุยผงแล้วก็เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นเสาหินนะครับที่มีเหล็กอยู่ตรงกลางซะด้วยนะมามีการเสริมเหล็กด้านใน เราต้องทำลายทิ้งโอ้โหเหล็กหายไปเลยมาแล้วก็ฟาดทีเดียวอุ๊ยแข็งพอดูอืมต้องสองทีครับผมถึงเวลาในการอัพส่วนหัวกันอีกแล้วปาบมงกุฎทองคำหรือเปล่านะอุ๊ยไข่สีเขียวเขียวใบใหญ่ขนาดนี้เอาละทำเป็นโมโหผมอย่า <laughs> กระจายหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกทีละกันเพราะว่ายังมีความหนาอืมอยู่เพื่อนต่อไปก็เจอกับเสานี้เออไม่ขนามือเพราะว่าเราแบบว่าฝึกฝนฝีมือมาแล้วหัวก็โคแค่ทีเดียวเสานี้ก็เตะเตะเตะสามทีก็รู้เรื่องต่อไปก็เก็บเงินอีกแล้วมาเก็บเงินซื้อถุงมือโป๊ะเฮ้ย เรียบร้อยถุงมือใหม่ มาเลยเพื่อนโอ้โหมีติดแบบว่าเหล็กสำหรับการต่อยซะด้วยนะเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เสาที่มีลวดลายซะด้วยโอ้โหดูสิถ้าเราค่อยๆทุบจะเห็นได้ว่าความแข็งมันแบบสุดๆไปเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมโป๊ะมาค่อยๆกระเทาะให้ดู หลายทีเหลือเกินเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยลองทุบดูสิโอ้โห น่าจะเป็นแบบไม้เนื้อแข็งจ้าเอาหัวดีกว่าเฮ้ยจุ๊บโป นี่จบไปเลยต่อไปก็เจอกับลูกอะไรวะเนี่ยลูกนิมิตไม่ใช่ลูกอะไรก็ไม่รู้โพรโอ้โหข้างในก็ดูเหมือนจะหนาเหมือนกันค่อยๆกระเทาะหมดเกลี้ยงครับผมถึงเวลาอัพมงกุฎอีกแล้วแม่เงินบานโอ้โห <laughs> เหมือนกับหมวกอะไรวะเนี่ยหมวกเกราะอัศวินโอ้โหนี่มันเหรียญในคาสิโนนี่หว่าเฮ้ยทำลายทิ้งค่อยๆกระเทาะหนาเหมือนกัน อย่าอืมโขกทีเดียวต่อไปก็ เป็นเหรียญแบบนี้อย่าโพะโพะโพะอ่าดูเหมือนจะเป็นไม้นะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันตึ้มโอ้โหถ้าแบบนี้ขอวัดพลังเตะกันหน่อยเสาที่มีลวดลายเออเหล็กกระเด็นต่อไปก็อุ้ยเป็นกล่องแบบนี้แม่กล่องที่ใหญ่โตมากขึ้นสับให้ละเอียดเอาละอัปเกรดถุงมือบาบ คราวนี้นะครับเริ่มไม่เจ็บมือกันแล้วมาเป็นการวัดพลังล้วนๆโอ้โหลูกกลมๆไม่ใช่พระอาทิตย์ใช่ไหมแต่ว่ามีลวดลายของพระอาทิตย์อยู่เออโอ้โหเหล็กห้าสิบกิโลเฮ้ยเริ่มจะฟันเหล็กแล้วล่ะโป๊ะโป๊ะนี้กระเทาะออกก่อนก่อนที่จะเอาหัวโขกครับผมอย่าปรุงหูยเฮ้ยขนาดหัวกระเทาะยังแบบว่าไม่ค่อยจะเข้าเลยนะโอ้โหเอาหัวโขกไปก่อนทีหนึ่งอย่า ปุ้งอีกครึ่งหนึ่งเฮ้ยหัวกระเทาะอีกทีหนึ่งเอออัพมงกุฎเพิ่มปาบนี้ปิดขมับด้านซ้ายด้านขวาโอ้โหหนาสองท่อนเฮ้ยถ้าแบบนี้ก็โอ้โหสับทีเดียวไม่ได้ต้องลงลึกกว่านี้โป๊ะโป๊ะ หายไปแล้วอันหนึ่งจากนั้นก็อุ้ยกดยากจริงๆเกรดสีน้ำเงินกว่าจะได้ เกือบจะหมดอันกันแล้วเอาละห้าสิบกิโลอย่า หลังจากอัปเกรดมาแล้วทีเดียวกระจายต่อไปก็ลูกทองคำมาเลยเพื่อนเจอกับหมวกทองคำกันหน่อยโบ อุ้ยหัวไม่สะเทือนเสาอันนี้ก็เตะสามทีรู้เรื่องความแข็งแกร่งที่สุดยอดครับผมเก็บกล่องก่อนปั๊บปั๊บกล่องมันขนาดใหญ่ฟันง่ายแน่นอนเจาะโจะยังไงก็โดนเพื่อนอัปเกรดถุงมืออย่าสีม่วงแล้วก็เหมือนจะเป็นทองแดงอะไรสักอย่างเฮ้ยนี่มันเริ่มจะทำลายพื้นที่ยืนอยู่หุยดูสิ <laughs> อย่าโป๊ะโป๊ะโป๊ะหุยสะเทือนไหลลงมาเอาแล้วนะโป๊ะโป๊ะโอ้โหดูสินี่มันชายผู้ทำลายพื้นโลกชาร์จพลังมืออย่าโป้ง สุดยอดนะผมเริ่มจะเป็นการทำลายดินต่อไปก็โอ้โห ภูเขาอะไรก็ไม่รู้ปึ๊บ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 พื้นโลกต้องสั่นสะเทือนนี่โอ้โหกระเด็นไปดิอืมเฮ้ยอย่าเพิ่งหล่นพื้นตายนะเพื่อนชาร์จพลังปาบนี่โอ้โห <laughs> หินกระจาย ต่อไปก็โอ้โหชายผู้ทำลายบ้านนะผมมาพื้นบ้านต้องแตกสลายอุ้ยทำไมทำลายไม่ค่อยเข้านี่บ้านแตก <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าบ้านแตกอือชาร์จพลังทำลายบ้านบาบอือหือสุดยอดอัปเกรดหมวกกันหน่อยเพื่อนปรืบเอมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะไม่แน่ใจช่างมันก่อนเอาละอาคารแห่งนี้จะต้องแหลกสลายด้วยพลังการชาร์จขั้นสูงสุด <laughs> เฮ้ยบ้านล้าวอีกทีเดียวชาร์จแบบนี้โอ้โหกระจุยพระอาทิตย์ต้องถูกทำลายอย่างแน่นอนคราวนี้เป็นบ้านใครเอ่ยอืมอพาร์ตเมนต์โอ้ยเจ็บมืออ้าวแม่พลาดไปนิดเดียวมาโพะโพะโพะหูยหลายชั้นบ้านประมาณสี่ชั้นนะผมโอ้ย <laughs> อย่าเอ้ยเจ็บมืออีกแล้วปะโท สงสัยคราวนี้เราต้องกดให้โดนเกตมาใจเย็นหือจะเออนั่นแหละทีเดียวก็น่าจะจบงานได้อยู่โอ้โหไม่ได้แม่ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นอืมคราวนี้เป็นการอ๋อเก็บเงินโอเคนะปั๊บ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 อืออัปเกรดถุงมือเพิ่มปาบโอ้โห ถุงมืออะไรก็ไม่รู้มาชายผู้ทำลายหินผาภูเขานี้ต้องถูกย่อยยับอย่างแน่นอนโอ้โห หายไปครึ่งหนึ่งจากนั้นก็ขออีกทีนึงบราบไร้ที่ยืน <laughs> บ้านนี้อีกแล้วอืมเคยทำลายไปแล้วไม่เอ่ยเฮ้ยจะปูหูยกี่ชั้นวะเนี่ยแม่อัพถุงมือมาปุ๊บความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดบ้า <laughs> โหดจริงๆนะชายคนนี้ต่อไปก็บ้านสีชมพูดูสิมีความแข็งแกร่งเอ้ยโอ้โหแทบจะหายไปแบบว่าสี่ห้าชั้นเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยฟันรัวๆมากระตุกไปสิเพราะว่าของมันเยอะ <laughs> โอ้โหโคตรสะใจต่อไปก็เฮ้ยนี่คืออะไรเอ่ยลองค่อยๆทุบกันหน่อยเพื่อนมาโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ยเฮ้ยหอคอยอะไรก็ไม่รู้ไม่เจ็บมือเอาใหม่เราต้องกดให้โดนเกตทีเดียวน่าจะแบบว่าเกือบจบงานโอ้โหไม่ได้ดูสิถ้าชาร์จอีกรอบนึงบืบเฮ้ยหมดหรือยังหมดแล้วโอ้โหฝังอยู่ในดินคราวนี้ก็เฮ้ยนี่มันโอ้โหหออะไรวะเนี่ยเป็นหอคอยของสมัยโบราณโอ้โหไม่เจ็บมืออัพถุงมือกันหน่อยเพื่อนบาบ มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะไม่แน่ใจฮึบจึ๊บโอ้ยเรียบร้อยอย่าชาร์จกันหน่อยเพื่อนดูสิทำลายได้กี่ชั้นโอ้โหเยอะอยู่แต่ก็ยังไม่หมดสิ้นเออ กระจายหายไปเลยเฮ้ยเป็นกล่องทองแล้วเพื่อนตอนนี้โบะโบะเออโหดร้ายที่สุดคราวนี้ก็อืมบ้านเรือนใครเอ่ยอยากจะรู้จริงๆโอ้โหเป็นตึกที่มีความหนาแน่นทุบไปก่อนทีหนึ่งพร้อมกับชาร์จครับผมโอ้โหยังไม่จบอีกนะแสดงว่าความแข็งแรงของตึกนี้มีมากเหลือเกินเอ อเฮ้ยยังไม่จบอีกแม่รากฐานมั่นคงต่อไปก็หอคอยครับผมปับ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 มือไปก่อนส่วนแรก <laughs> แล้วก็ขอค่าชาร์จกันหน่อยเพื่อนอย่า กระจายนี่ตกมาขาไม่หักอืมอืมค่อยๆทุบเอาละสำหรับในตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่งเป็นภูเขาที่หินแข็งแบบว่า มากมายนะครับผมขนาดคนที่มีพลังสูงอย่างข้ายังทำลายไม่ได้ง่ายๆเลยนี่ก็คือภูเขาที่ไหนอีกเอ่ยมีสีสันที่แปลกประหลาดตานะครับผมแกรนด์แคนยอนหรือเปล่านะ ยาพลังชาร์จทำลายพื้นดินนี่โอ้โหกระจุยกระจายเดี๋ยวผม <laughs> สะใจเหลือเกินอัพหมวกกันหน่อยโปร เหมือนเดิมเลยนะเอาละอีกทีเดียวฮือชับไปเลยเพื่อนบาบหอคอหู ทำไมมันโหดขนาดนี้แม่พลังเยอะจริงๆทุบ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  ทุบธรรมดายังแบบว่าทำลายได้หลายชั้นนะผมโอเคนะครับผมก็เมื่อกี้นี้เกมมันได้หลุดไปแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในด่าน แปดสิบห้า นะครับผมสำหรับใน part หน้านะครับชายคนนี้จะได้ทำลายดวงดาวกันหรือไม่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันคราวหลังนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ